สวัสดีครับ ผมบอล Ballsilver Walk อี พี นี้ผมจะพาไปชมงาน meeting ของเจ้าจิมนี่กันนะครับ เป็นงานเล็กๆนะครับ ชื่อว่า Jimny Coffee เรามาดูกันว่าจิมนี่จะมาทั้งหมดกี่คัน แล้วแต่ละคันจะแต่งอะไรกันไปบ้าง ตามผมไปชมใน อี พี นี้กันครับ นี่คันของรถพี่นุนะครับ เป็นรถสีอะไรนะครับพี่
สี chiffon ivory หรือเราเรียกง่ายๆว่าเป็นสีครีมครับ
ครีม
นะ
ครีมจากโรงงานมามันก็ตัดดำได้
ใช่ครับเป็นหลังคา
ที่หลังคาเลยป่ะครับ
two-tone เลยครับ
อ๋อ แล้วมีแต่งอะไรข้างหน้าไปบ้างครับ
ด้านหน้านี่ผมก็จะเปลี่ยนกระจังหน้าตัวโลโก้
อ่า
ซูซูกินะครับ
อันนี้เป็นของญี่ปุ่นเลยเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ตัวสปอตไลท์ชุดของญี่ปุ่นเลยฮะ
สปอตไลท์
ครับ
มันสีต่างกันยังไงพี่
มันเป็น แอล อี ดี ครับ
แอล อีดี
ตัวนี้สว่างมาก
อ๋อ แล้วก็ตัวนี้ด้วย
ใช่ครับ เปลี่ยนล้อแม็ก
ล้อ อันนี้เป็นของอะไร
ล้อของดีนครับฮะเป็นล้อของดีนแล้วก็พร้อมกับยางของโตโยครับ
ดีน อืม แล้วโช้คเชิร์กก็ได้เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนโช้คของคาสโกแล้วก็สปริงของคาสโกด้วยครับ
อ๋อ
ส่วนด้านหลังนี้มีการเปลี่ยนไฟท้ายเป็นชุดของจิมนี่ทางญี่ปุ่นนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนยางอะไหล่
อ๋อ ฝาครอบมีอยู่แล้วใช่ไหม
ฝาครอบมีอยู่แล้ว ภายในผมก็จะใส่เป็นค้ำตัวถังค้ำตัวถังด้านหน้าฝากระโปรงก็มีอีกตัวหนึ่งนะฮะ
แล้วก็มีเบาะกับพวงมาลัยที่เปลี่ยนใหม่ด้วยใช่ไหมพี่
<coughs> ใช่ครับ มีเปลี่ยนเบาะของเลคาโร่
แล้วก็ข้างล่างมีท่อด้วยเนาะ ท่อนี้ของอะไรพี่
ท่อนี่ของโมเดลลอสโซครับ
ลอโซ่ อ๋อ มันออกคู่
ออกคู่เลยฮะ
การขับดีขึ้นไหมพี่
ดีกันดีขึ้น มันจะลื่นขึ้นครับ
แล้วก็มีบันไดข้างหลังด้วยครับ
อ่า มีติดบันไดดูน่ารักน่ารักข้างหลังอีกอีกตัวหนึ่ง
มันใช้งานจริงโอเคไหมพี่
ใช้งานจริงได้ครับ
ก็คือเปิดลงมาอย่างนี้
เปิดแล้วก็ปีนขึ้นไปได้เลยครับ
เราปีนขึ้นไปเลย แล้วก็มีแหลกหลังคา
ครับ ครับ ส่วนภายในนั้นผมมีการเปลี่ยนพวงมาลัยหนังกึ่งหุ้มไม้ด้วยนะครับ เป็นชุดของ Suzuki Jimny ทางญี่ปุ่นเลย พร้อมกับเปลี่ยนเบาะเลคาโร่ภายในก็จะมีเป็นอ c เซสซอรี่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่วางแก้วน้ำ scuff plate ต่างๆ แล้วก็พรมปูยางรถยนต์ ตัววางเหรียญ หรือจะเป็นตัวที่พับกระจกลงที่มันมีความสะดวกมากขึ้นครับ
พี่กองนะฮะเป็นสมาชิกในกลุ่ม Owner Jimny เหมือนกันนะครับ ก็ใช้มาประมาณเกือบสามปีแล้ว
โอ้ตั้งแต่แรกๆเลย
รุ่นแรกพวกผมรุ่นแรก
อืมอันนี้เรียกว่าสีอะไรครับ
สีเขียวครับไอ้สีสีเหลืองฮะตามตามตามในเลขทะเบียนสีเหลืองเป็นสีเหลือง
โอเค เหลืองตัดหลังคาดำ
ใช่ครับ
อันนี้ข้างหน้ามีแต่งอะไรบ้างครับพี่
ผมจะมีเปลี่ยนกระจังหน้า
ก็กระจังหน้าซูซูกิเหมือนกันเนาะโอเค
ซูซูกิเหมือนกันแล้วก็สปอตไลท์
ไอตัวนี้ด้วยไหมไฟข้างบนที่เป็นลมดำเนาะ
อ่าใช่ฮะใช่ใช่ครับ ไฟลมดำครับ แต่งเยอะจนจำไม่ค่อยจะได้ แล้วก็กัน
สปอตไลท์อันนี้ก็ติดมาเพิ่มเหรอพี่
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็ด้านล่าง
ครับ
แล้วก็ตัดหมอกก็เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็มี snorkel
อันนี้ก็คือเอาไว้ช่วยในเรื่อง
เวลาขับลุยน้ำ
อ๋อลุยน้ำลึกๆอ๋อมันจะไปต่อยังไงพี่
ใช่ครับเวลาขับลุยน้ำ มันต่อจากไอ้ท่อข้างข้างในเลย
อ๋อแล้วก็ล้อของอะไรครับพี่
แม็กของดีนะฮะ แม็กดีนเอ่อยางขอบสิบหกของ บี เอฟ แม็กดีนนี่เป็นแนวพวกแนวคลาสสิก
แล้วข้างบนเป็น rack
เป็น rack ครับ เอาไว้ใส่พวกเซิร์ฟพวกอะไร
ด้านหลังมีอะไรบ้างครับพี่
อ่าเป็นไฟเลี้ยวนะฮะ ลมควัน สีดำ แล้วก็ฝาครอบของจิมนี่ญี่ปุ่น แล้วก็บันได
เอ๊ะมันคนละรุ่นกับอันนู้นไหมพี่
รุ่นเดียวกันฮะรุ่นเดียวกันครับ
รุ่นเดียวกัน ท่อคันนี้ออกข้าง จะไม่เหมือนคันอื่นที่ออกข้างหลัง มันต่างกันยังไงพี่
ท่อท่อท่อญี่ปุ่นฮะออกออกข้าง
ไม่แล้วมันต่างกับข้างหลังยังไงหรือว่า
มันแล้วแต่คนชอบ
แต่คนชอบ
ใช่ แต่ในแก๊งเราท่อออกข้างเนี่ยมีไม่กี่คันเองมีสองสามคัน
อืมเวลาเราขับเสียงมันจะดังขึ้นไหมเพราะมันอยู่ใกล้ๆดังขึ้น
ดังนิดนึง แต่ผมชอบว่ามันมีกลิ่นไอของยุค เก้าสิบ นึกภาพไหมยุค
อ๋อ
เก้าสิบนะ
ครับ
รถซิ่งสมัยก่อนเนี่ยแต่ไม่ได้ดังปูแต่มันได้กลิ่นไออยู่
อืม อืมอืม มาถึงคันนี้นะครับรถพี่โดแต่พี่โดเขาไม่ออกสื่อ <laughs> เปลี่ยนกระจังหน้าเนาะกระจังหน้าก็เป็นญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับแล้วก็มีติดไฟสปอตไลท์เพิ่มแล้วก็ผมเห็น detail ตรงนี้นะครับ อ่ามันจะติดครอบออกไปที่ไฟหน้าเดิมของรถนะครับแล้วก็มีเปลี่ยนไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวประมาณนี้นะครับ แล้วก็ล้อล้อก็เปลี่ยนใหม่ทั้งเซตเลยนะครับ แล้วก็ยางตัวนี้ก็เป็นของ บี เอฟ Goodrich เหมือนกันนะครับ ที่เห็นเด่นๆเลยก็คือตัวนี้ก็คือเอาไว้ลุยน้ำเนาะแล้วก็ข้างๆตัวนี้ก็มีบันไดที่ต่างจากรถคันอื่นนะครับก็คือเปิดแล้วก็เหยียบขึ้นแล้วก็จะช่วยให้ขึ้นง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี แล้วก็เป็นลมดำแล้วก็จะมีตัวนี้ที่ติดเพิ่มเข้ามานะครับทำให้รถดูดุแล้วก็เข้มขึ้นแล้วก็เข้ากับตัวรถมากยิ่งขึ้นฝาถังน้ำมันด้วยเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ก็เป็นปีรุ่นแรกของจิมนี่นะครับ ด้านหลังก็จะมีบันไดของ ไอ ที เอฟ นะครับผมว่าบันไดแบบนี้สวยดีเนาะเล็กๆแล้วก็สามารถปีนขึ้นข้างบนได้แล้วก็ล้อข้างหลังก็เปลี่ยนให้เข้าชุดกันแล้วก็จะมีไฟตัวนี้ที่เป็นลมดำนะครับเป็น แอล อี ดี เวลาเปิดปิดก็จะเป็นวิ่งเป็นเส้นแบบนี้ อ่าแล้วก็ท่อก็จะเป็นของ Lotto นะครับ modular เหมือนกันออกคู่ปลายลุงอ่าผมว่าตัวนี้พอวางแล้วก็ดูลงตัวแล้วก็สวยดีเนี่ย แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับผมชื่อชัยนะครับ อยู่ในกลุ่มจิมนี่นะครับ
อันนี้เป็นรถสีดำ
สีดำครับ เปลี่ยนมาก็มีแค่ด้านหน้านะครับ
อืม
กระจังหน้า
ตัวญี่ปุ่นเนอะตัวนี้สวยโอเคด้านหน้าก็เดิมๆแล้วก็ของศูนย์ตัวนี้เนอะที่เปลี่ยนกระจัง
ตัวญี่ปุ่นครับ ใช่ครับ
แล้วก็ล้อเป็นของอะไรครับพี่สวยดีอ่ะ
ล้อนี่จำไม่ได้จริงๆต้องถามแอดมินครับแอดมินแอดมินแนะนำให้
อ๋อโอเค
เพราะว่าเมื่อเมื่อสามปีก่อนนี่มันหายากมากเลยคือ
ได้
อะไรมาก็จับลงเลย
เป็นสีดำด้านที่เข้ากับตัวรถเนอะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ยางเป็นโตโย่อาร์ที
ใช่ครับ
แล้วก็มีท่อข้างๆออกข้างเหมือนกัน
อ่ามีท่อครับ เป็นมอสโซ
อืม
โมดูโลเหมือนกัน
โอเค ด้านหลังตรงนี้ก็มีสปอยเลอร์นะครับ แล้วก็จะมีฝาครอบตรงนี้ใช่ไหม
ท่อของศูนย์
ฝาครอบสูงก็คือล้อมีล้ออยู่ข้างใน แล้วก็ครอบตัวนี้
มีล้ออะไรล้อเดิมนะครับ ใช่
ข้างหลังก็จะไม่เห็นท่อแล้วเพราะท่อมันออกข้างๆ
ใช่ครับ
คราวนี้ก็ภาพรวมเป็นเดิมๆ แต่ว่าเราเปลี่ยนท่อเปลี่ยนโช้ค โช้คข้างล่างเป็นของอะไร
อ่าโอแมน
โอแมน โอเค สีเหลืองๆครับข้างล่าง
อ่าของผมจะเน้นไปแบบสไตล์แบบ racing นะครับพี่
ซิ่ง
racing
ได้ครับ
เบาะนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนเป็นของบรายนะครับ ข้างในก็จะมีแค่เบาะแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรละผมจะแต่งแบบแนวเรียบๆ
พี่แนะนำตัวหน่อย
อ่าผม อ่า รวิโรจน์เจริญปิติพงศ์
ครับ
จากระยองชื่อเล่นชื่อลุงตู่
โอเค
เนี้ย
อันนี้รถสีอะไรพี่
อันนี้เป็นสีเทา
สีเทาเดิมๆจากโรงงานเลยเนาะ
เดิมเลยฮะ
โอเค อันนี้มีเปลี่ยนอะไรไปบ้างครับ
มีกระจังหน้า
อ่า แต่งหน้าตัวญี่ปุ่น
แล้วก็มี snorkel
อืม
ไฟ
ไฟนี้มันแรงนะพี่เปิดจริง
สปอตไลท์ เปิดก็แรงนะ
แรงอยู่นะ แล้วมันติดตรงนี้มันมันยึดยังไงครับ
มันเป็นแม่เหล็ก
แม่เหล็กอ๋อมันไม่ได้เจาะตัวรถ
อันนี้อันนี้
ไม่ได้เจาะกระโปรง
ไม่ต้องอันนี้นี่นี่นี่
อ๋อโอเคแต่มันดูดแรงอยู่ใช่ไหมพี่ ตรงนี้ก็จะมีเปลี่ยนฝาถังน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีบันไดนะพี่
ใช่
เอาไว้ปีนขึ้นไปนั่งข้างบนนะพี่
ใช่แล้วก็มี
<laughs> คิ้ว
คิ้วยาง
คิ้วยางรอบคันสีดำ อ๋อ เพราะว่าของเดิมศูนย์เขาไม่ได้ให้มา
ใช่
แล้วก็มีท่อที่เป็นของอ่าไฟซิเก้น
มีท่อที่เปลี่ยน
มันเป็นท่อคู่แต่มันมาออกข้างๆแทน
ใช่
เสียงมันเป็นไงพี่
เสียงเพราะ
เพราะเนาะ โอเค
เสียงแน่นดี
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Ballsilver Walk อี พี นี้ที่ผมพามาชมงาน meeting เล็กๆ เป็น Jimny Coffee นะครับ ก็มีมาจอดรถแล้วก็พูดคุยกัน แล้วก็มีไปนั่งกิน coffee ด้านบนนะครับ ก็อันนี้ผมก็มาอยู่ที่ร้าน Snock เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ ก็มาที่ร้านนี้กันได้ ที่มาทั้งหมดก็ประมาณ สิบเอ็ด คันนะครับ ก็จะมีหลากหลายสีสันเลย ก็ใครชอบคลิปแนวนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง Ballsilver Interior and Design แล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปชมอะไรนะครับ ตามผมไปชมใน อี พี หน้า ขอบคุณครับ